เอี้ยวฮินโภชนา สองพันห้าร้อยสิบสี่
ถุงขยะฮีโร่ หนาชัวร์ตัวจริง มั่นใจใช้ฮีโร่ กว่าหนึ่งทศวรรษของรสชาติแคะที่ยังคงหอมกรุ่นอยู่ทุกวันในย่านวุฒากาศ นี่คือ เอี้ยวหินโภชนา ร้านอาหารจีนแคะแท้ๆที่เปิดกิจการสืบทอดกันกว่า แปดสิบ ปี จุดเริ่มต้นจากสวนมะลิ รุ่นพ่อหอบสูตรอาหารประจำตระกูลเปิดร้านเล็กๆด้วยหัวใจและความตั้งใจ จนเป็นที่รู้จักในหมู่คนจีนแคระและคนกรุงเทพ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รุ่นหลานรุ่นที่สองได้ย้ายร้านมาปักหลักบนถนนวุฒากาศ ทุกเมนูคือเรื่องราวความพิถีพิถัน เต้าหู้น้ำแดงใส่ข้าวหมาก เอกลักษณ์หายากที่ให้รสหวานกลมกล่อมและหอมละมุน และเส้นหมี่ข้าวหมาก หอมกลิ่นกระทะคลุ้งกับปลาหมึกแห้งฝอยจนรสชาติเข้มข้น รสชาติอันเข้มลึกของอาหารจีนแคะถูกปรับลดความมันและความเค็มให้พอดีกับยุคสมัย แต่ยังคงหัวใจดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน บรรยากาศในร้านเรียบง่าย บ้านๆ ไม่มีความเป็นภัตตาคารหรู แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และกลิ่นไอของอดีต คือเสน่ห์ที่ทำให้ลูกค้าหลายรุ่น แวะเวียนกลับมาไม่ขาด ตั้งอยู่ห่างจาก บี ที เอส วุฒากาศเพียงไม่กี่นาที เอี้ยวฮินโภชนา ตำนานอาหารจีนแคะแห่งวุฒากาศ รสชาติที่สืบทอดกันกว่า แปดสิบ ปี และยังคงหอมกรุ่นอยู่ในทุกคำที่ลิ้มลอง
ชื่อร้านเอี้ยวฮินโภชนาค่ะ แต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไอ้ก่อนอยู่สวนมะลิ ย้ายมามี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เมนูที่อยู่มาตั้งแต่เปิดร้าน
ก็เป็นอาหารแคะ ไอตัวเคราหยกอะ
อ่า
เคราหยก เต้าหู้ แล้วก็หูกีเส้นหมี่พวกนี้อาหารจีนแคะ หลักๆที่เราขายอะ
อ๋อ ใครเป็นคนคิดสูตรใครเป็นคนทำสูตร
อันนี้อันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่
โอ้ครับ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม ส่วนวันหยุดนี่ตอนนี้เราแน่นอนไม่ได้ เพราะว่าคนทำอายุเยอะ ถ้าวันไหนหมอนัด
อ่า
เราต้องไปโรงพยาบาล
ร้านอาหารไหนๆก็ได้ใช้ถุงขยะฮีโร่แน่นอนค่ะ เพราะทิ้งเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว ฮีโร่เอาอยู่ ดึงกันให้เห็นเห็น หนาจริง เหนียวจริง ทนจริง ถ้าขยะมีน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึม เหมาะมากค่ะสำหรับร้านอาหาร ถุงขยะฮีโร่ หนาชัวร์ตัวจริง มั่นใจใช้ฮีโร่